การทดลองวิทยาศาสตร์สายไฟแป้งโด บทคัดย่อ การสร้างสายไฟจากแป้งโดที่ไม่สามารถทำให้หลอด LED ส่องสว่างได้ เนื่องจากแป้งโดนั้นไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ จึงได้เกิดการทดลองเพื่อศึกษาว่าสารใดสามารถทำให้แป้งโดนำไฟฟ้าได้ และต้องใช้ในปริมาณเท่าใด จึงจะสามารถทำให้แป้งโดนำไฟฟ้า และทำให้หลอดไฟ LED เกิดการส่องสว่างได้ จากปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ไขให้แป้งโดนำไฟฟ้าได้ โดยการเลือกใช้สารเคมีที่ละลายในน้ำและแตกตัวเป็นไอออนมาเติมลงในแป้งโด ซึ่งจากการศึกษาคณะผู้จัดทำได้เลือกใช้เกลือแกงมาเติมในการทดลองสายไฟแป้งโด เนื่องจากเกลือแกงเป็นสารที่ละลายในน้ำและเกิดการแตกตัวเป็นไอออนได้มาก ทำให้สามารถนำไฟฟ้าได้ดี และจากการทดลองสายไฟแป้งโดทั้ง 8 ชุด พบว่าการทดลองสายไฟแป้งโดที่เติมเกลือแกง สามารถนำไฟฟ้าได้ดี เพราะทำให้หลอด LED ทั้งสองหลอดสว่างทุกชุด โดยมีปริมาณในการเติมเกลือแกงในแป้งโดน้อยที่สุด แล้วเกิดการสว่างของหลอดไฟ LED ทั้งสองหลอดคือ 0.05 กรัม วัตถุประสงค์ 1. สร้างสายไฟแป้งโดเพื่อทำให้หลอด LED สว่างตามเงื่อนไขที่กำหนด 2. นำเสนอขั้นตอนการสร้างสายไฟแป้งโด 3. เพื่อฝึกการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม สมมุติฐานการศึกษา 1. สารละลายเกลือแกงทำให้แป้งโดสามารถนำไฟฟ้าได้ และทำให้หลอด LED ทั้งสองหลอดสว่างในปริมาณ 0.05 กรัม 2. ปริมาณสารละลายในแป้งโดมีผลต่อการนำไฟฟ้าของแป้งโด
ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมแป้งโด ชั่งแป้งสาลี 200 กรัม ตวงน้ำกลั่น 100 มิลลิลิตร ตวงน้ำมันถั่วเหลือง 20 มิลลิลิตร เทน้ำมันถั่วเหลืองลงในแป้งสาลี ผสมให้เข้ากัน จากนั้นค่อยๆเติมน้ำกลั่นลงไป และนวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แบ่งแป้งโดที่นวดแล้วเป็น 30 กรัม จำนวน 8 ก้อน ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมสารละลายเกลือแกง ชั่งเกลือแกง 7 ชุด ปริมาณ 0.05 0.1 0.2 0.4 0.6 0.8 และ 1 กรัม เมื่อได้ครบทั้ง 7 ชุดแล้ว ลำดับถัดไป ตวงน้ำกลั่น 3 มิลลิลิตร เพื่อละลายเกลือแกง ขั้นตอนที่ 3 ทดสอบวงจรไฟฟ้า ทดสอบการต่อวงจรไฟฟ้า โดยต่อสายไฟที่ต่อกับคลิปปากจระเข้เข้ากับหลอด LED ซึ่งต่อเข้ากับรางถ่าน สังเกตความสว่างของหลอด LED ขั้นตอนที่ 4 ทดสอบการนำไฟฟ้าของแป้งโด นำแป้งโดที่ไม่ผสมสารละลายเกลือแกง ต่อเข้ากับคลิปปากจระเข้เพื่อใช้เป็นตัวเปรียบเทียบ ผสมสารละลายเกลือแกงเข้ากับแป้งโด จากนั้นปั้นแป้งโดความยาว 18 เซนติเมตร เพื่อใช้ในการทดลองการนำไฟฟ้าของแป้งโดแต่ละชุด โดยการทดลองชุดที่ 1 ใช้สายไฟแป้งโดที่ไม่มีการผสมสารละลายเกลือแกง ชุดการทดลองที่ 2 ใช้สายไฟแป้งโดที่มีการผสมสารละลายเกลือแกง 1 กรัม ชุดการทดลองที่ 3 ใช้สายไฟแป้งโดที่มีการผสมสารละลายเกลือแกง 0.8 กรัม ชุดการทดลองที่ 4 ใช้สายไฟแป้งโดที่มีการผสมสารละลายเกลือแกง 0.6 กรัม ชุดการทดลองชุดที่ 5 ใช้สายไฟแป้งโดที่มีการผสมสารละลายเกลือแกง 0.4 กรัม ชุดการทดลองที่ 6 ใช้สายไฟแป้งโดที่มีการผสมสารละลายเกลือแกง 0.2 กรัม ชุดการทดลองที่ 7 ใช้สายไฟแป้งโดที่มีการผสมสารละลายเกลือแกง 0.1 กรัม ชุดการทดลองชุดที่ 8 ใช้สายไฟแป้งโดที่มีการผสมสารละลายเกลือแกง 0.05 กรัม
ผลการทดลอง จากตารางบันทึกผลการทดลองสายไฟแป้งโด และรูปภาพผลการทดลองสายไฟแป้งโดทั้ง 8 ชุด พบว่าสายไฟแป้งโดที่ไม่มีการผสมสารละลายเกลือแกง ส่งผลให้หลอดไฟ LED ทั้งสองหลอดไม่สว่าง และพบว่าหลอด LED ทั้งสองหลอดจะสว่าง เมื่อใช้สายไฟแป้งโดที่ผสมกับสารละลายเกลือแกง ซึ่งปริมาณเกลือแกงที่ใช้สารละลายน้อยที่สุดคือ 0.05 กรัม สรุปผลการทดลอง จากการศึกษาเรื่องสายไฟแป้งโด สาเหตุที่หลอดไฟ LED ทั้งสองไม่สว่าง เนื่องจากแป้งโดไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ การทำให้หลอดไฟ LED ทั้งสองหลอดสว่างได้ต้องอาศัยเกลือแกง เนื่องจากเกลือแกงเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ จึงส่งผลให้การแตกตัวของเกลือแกง และจากการทดลองสายไฟแป้งโดที่ผสมกับสารละลายเกลือแกง ในปริมาณการใช้เกลือแกงที่น้อยที่สุด และสามารถเกิดการนำไฟฟ้าของสายไฟแป้งโด ส่งผลให้หลอดไฟ LED ทั้งสองหลอดสว่างคือ 0.05 กรัม